อืมอ่ะกินกินอู้เสียดายแทนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เราจะมาเฮ็ดอ่าเยลลี่
น้ำผึ้
เยลลี่น้ำผึ้งนะเริ่มจากอ่ะ
งน้องใหม่จะเท
อ่ะเทเทแล้วก็ไปเข้าตู้ฟรีซไว้อ่าเทให้มันโดนอ่ะ
ขอ เอ้ยจับให้หน่อย
อือ อ่านะครับเราเทใส่ขวดแล้วทีนี้เราก็จะเอาไปเข้า
ตู้เย็นโอ้ยช่องฟรีซ
ตู้ เอ่อตู้เย็นในช่องฟรีซช่อง ความเย็นนะอ่า โอ้ อืม อืมเหนียวหนึบหนึบนาหมดเลย
เอาหมดเลยกะไว้ให้หมดนะจะได้กินแบบว่าอื้ออร่อยน่าอร่อย อืมหอม
อ่าเราจะมาทำเยลลี่น้ำผึ้งนะครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่าโอเคโอ้โห โอเคแล้วครับผมแล้วทีนี้อ่ะไปเอาไปเข้าช่องฟิตไว้นะเดี๋ยวปิดฝา
ปิดฝา
อ่าปิดฝาไว้นะครับอืม โอเค
น้ำผึ้งแท้นะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปทีนี้เราไปเข้าตรงช่องฟิต เอาเข้าไว้นะครับ
เอาเข้ากับ
เดี๋ยวประมาณสัก เอ่ออ่าประมาณสักอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยว
ดีโด
เราค่อยไปมาแกะดูเนาะโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดู
กินดีโด
อันนี้แม่น้องวันใหม่นะกำลัง ทอดเนื้อครับผมทอดเนื้อได้พี่น้องเด้อนี่แหละ
ปลาวันด้วย
ทอดเนื้อครับผม นี่แหละที่เขาเยลลี่น้ำผึ้งนะครับที่พวกเราได้แช่ไว้นะครับแช่ไว้เออ
เยลลี่น้ำผึ้งได้หมด ใช่แล้วแช่ไว้หนึ่งวันต่อคืน
ช่วงนี้เป็นเอ่อตอนนี้มันกำลังเป็นกระแสที่ฮิตนะครับผมเยลลี่
ใช่ น้ำผึ้งฝรั่งเขาฮิตกันมากแบบว่า
น้ำผึ้งนะครับผม เออนี่
ขอกินหน่อย
เอาเดี๋ยวเรามาลองกินดูเอาน้องวันใหม่บีบเดี๋ยวโชว์โชว์ บีบเอาอาปากขึ้นมา
บีบไม่ได้
เอาเบิ้งครับผมอู้แน่นครับโอ้โห
คือบ่เทใส่
อือหืออ่ะ <laughs> เป็นยังไง
อร่อยมาก
โอ้เนี่ย ได้ไหม
เป็นน้ำผึ้ง
อืมเป็นยังไงหวานไหม
หวาน
อืม อร่อยอืม
อร่อยมาก
เอาบีบบีบบีบให้ อืม
มันติดคอเด้อ
อืมอร่อย
มันจะเป็นเหมือนลูกอม
อืมอู้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม นี่ นี่ โห อร่อยมากเดี๋ยวลองดูอืม อืม
ขอลองขอลองขอลอง
มันก็หวานหวานเนี่ย อืม
กินฟัน
หวานหวานเหนียวเหนียว เป็นหวานหวานเหนียวเหนียวพี่น้องโอ้ย
ทำให้อ้วน
เลี้ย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  อืม หวานมากหวานมากอ่ะ กัดไหมอ่ะกัด
ไม่เอาไม่เอาขอ
โอ้ย เสียดายจังเลย
เสียดายจังเลย
ครับ เป็นเจลลี่เลย
ใช่เป็นเยลลี่ขอ
อืม
กระแสฮิตมาก อุตส่าห์จะเก็บขวดตากู
อืม เยลลี่ ไม่ได้หรอกเอามา อ่ะใกล้ๆหน่อยอ่ะให้กล้องดู
<laughs>
ร้อน เป็นไงน้องมันไหมหวานมากว่ะอ่ะกินลูกกิน อร่อยอยู่นะ อืมอ่ะกินกินอู้เสียดายแทนดิงอนแล้ว งอนแล้วหนึ่งอัตรา อ่ะเดี๋ยวพ่อพ่อดูพ่อดู ไม่อืม อืม หวานอร่อยเนาะ
มันต้องผสมน้ำ
เออแบบ ถ้าถ้าใส่ไข่มุกลงไปใส่ สลัดฟุตอะไรลงไปเนี่ยโอ้โห
มันต้องผสมน้ำแล้วมันจังสิจับตัวกัน
อร่อยเลยเนี่ย
มันจังบน
โอ้ ทำเป็นเล่นนะ <laughs> เอา โอ้โหเยลลี่ ไม่
เก็บแบบใส่อีกจักมือหนึ่ง
อร่อยอร่อย อร่อยทานได้ เนาะ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้สั้นสั้นๆเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ก็สรุปแล้วนี่ก็ก็อร่อยแต่มันมันหวานเนาะ ครับ หวานมาก แต่ก็อร่อยอร่อยเป็นเยลลี่เลยนะอ่ะอีกคำอีกคำอีกคำ อีกคำสิ อ่ะโอเค อ่ะเป็นที่มันลูก
สำหรับคลิปนี้
ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะตอนนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับขอบคุณที่รับชมเดี๋ยวติดตามครับสวัสดีครับ